สวัสดีครับเป็นแฟนลาลีกาของสเปนผมน้าหังอัฐชพงษ์สีมานะครับเกมลาลีกาของสเปนสัปดาห์นี้ก็จะมีเกม el clasico เกิดขึ้น ซึ่งเล่นกันที่คัมป์นูบ้านของบาร์ซ่าก่อนนะครับนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่บาร์ซ่าไม่มีเมสซี่แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่นักเตะของบาร์ซ่าเป็นรองขุมกำลังของเรอัลมาดริดอย่างชัดเจนมากนะครับบาร์ซ่าเองอย่างที่เราทราบว่าพวกเขามีปัญหามากมายแต่มาถึงวันนี้พวกเขาเริ่มตกผลึกมากยิ่งขึ้นว่าจะเล่นแนวทางแบบไหนโดยมีดาวรุ่งพรสวรรค์สูงอย่างเปดี้กาบี้อันซูฟาติหรือแม้แต่ยูซุฟเดเมียพวกนี้เป็นกำลังที่จะสามารถผสมผสานกับพวกตัวหลักอย่างเฮลัดปีเก้เซอร์กี้บุสเกสแฟรงกี้เดยองหรือว่าเกมลุกอย่างเมฟิสเดปายหรือว่ากุนเกโรก็สามารถที่จะเล่นร่วมกันได้ขึ้นอยู่กับโรนัลด์คูมันจะจัดการจุดนี้ได้อย่างไรนะครับส่วนทางเรอัลมาดริดเองในกลางสัปดาห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาใช้กลางตัวเก่ง3 คนลงเล่นร่วมกันได้แล้วรวมทั้งลูก้าโมริคาเซมิโร่แล้วก็โทนี่โครสซึ่งทำให้ขุมกำลังของทางเรอัลมาดริดนั้นแน่นปึกมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะเกมรุก3ประสานแดนหน้าคิงคาริมหรือว่าคาริมเบนเซม่าประสานกับวินิซิอุสแล้วก็โรดริโก้เป็น3ประสานที่ต้องบอกว่าร้ายกาจขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเชื่อได้ว่าพวกเขาจะเจาะเกมรับของบาร์ซ่าได้ไม่ยากนะเกมนี้ผมมองว่าเรอัลมาดริดเป็นทีมที่มีความพร้อมมากกว่าแล้วก็จะสามารถมาเก็บแต้มออกมาได้ซึ่งเชื่อว่าจะมีโอกาสได้3แต้มมากกว่าแค่แบ่งแต้มด้วยครับ